มาลองทายกันดีกว่าครับทุกคนว่า skin นี้กี่คูปอง 1,200 งั้นเหรอ น้อยกว่านั้นอีกพ่อหนุ่ม
โอ้โห เอฟเฟกต์ดีขนาดนี้น่าจะ 799 ป่ะ
ยังไม่ใช่มันน้อยกว่านั้น มันได้มาแค่ 400 คูปองเท่านั้นเอง
เฮ้ย บ้าไปแล้วโมปะเนี่ย จริง ๆ แล้ว skin นี้ราคาเต็มอยู่ที่ 900 คูปอง แต่เราสามารถสุ่มส่วนลดได้ 3 ครั้งสูงสุดถึง 99%และผมได้มาที่ 50%ทำให้ราคาลดลงไปเหลือแค่ 450 คูปองเท่านั้นเองครับผม แอบ spoil ไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้ความตึงอยู่ที่ระดับ 100/10 นะฮะ ถ้าใครพร้อมที่จะไปมันกับเกมนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้ง แล้วไปลุยกันเลยครับผม Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม RoV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง 25%พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมดังๆได้ทุกเกมเลย สามารถจ่ายได้หลายช่องทางด้วยนะ เติมได้ทั้งช่องทางบนเว็บไซต์ Line Facebook IG
เติมเกมราคาถูกต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer คนดีคนเดิมนะครับผม และตอนนี้โอ้ยตอดฮายาเตะไปได้ครึ่งหลอดครับ ในจังหวะที่โรมมิ่งเขายังไม่มานะโอ้ว้าว อะไรวะ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งครึ่งหลอดตอนนี้แบบเต็มแล้วนะฮะโอ้ยแล้วโรมมิ่งเขามาแล้วนะครับเป็นหมิงนั่นเอง มาพร้อมเลี้ยง carry แบบ 100% นะ อย่างนี้เราก็แบบกดเลนเขาลำบากแล้วล่ะสินะโอ้โหดูหมิงเดินครับ ทำไมล่ะ สู้นะเว้ยสู้นะเว้ย <laughs> แต่ว่าสู้ไม่เยอะหรอกเพราะว่านายมี2คนนะเรามีคนเดียวนะครับ เราต้องเล่นแบบว่าใจเย็นๆนิดนึงแต่ว่าถ้าเข้าใกล้มาอีกแล้วก็ฉันจะ skill 2แล้วก็ skill 1ตอดล้อเล่นครับพี่โอ้โหอะไรวะน่ะเราครึ่งหลอดแล้วนะครับตอนนี้เราต้องรอเพื่อนมาช่วยแล้วครับนี่มีลัมเบอร์มาครับผมแต่ว่าลัมเบอร์ก็อาจจะทำอะไรฮายาเตะค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าฮาเตะเนี่ยเป็นตัวที่ยืนเลนแข็งเป๊กเลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราส่องไปที่ minimap เนี่ยมีนาครอสอยู่ใกล้ๆนะเพราะฉะนั้นเราตอดเล็กตอดน้อยนะครับผมตรงนี้น่าจะมีครึ่งหลอดนะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น รอนาคอสรอนาคอสอันนี้เราตอดไว้เผื่อป่ามาปิดนะครับผมก็จะมีการแบบเล่นเยอะหน่อย นี่นาคอสเราชี้เป้าแล้วนะหมิงเพื่อนหมิงเหลือเลือดนิดเดียวเองนะฮะถ้าสนใจแล้วก็มาได้เลยนะครับผมนี่แต่ว่าโรมมิ่งเราก็เจ็บเหมือนกันนะครับสำหรับลัมเบอร์แต่ว่าลัมเบอร์เนี่ยเขามี skill ในการหลบไฮเตะอยู่แล้วนะ จังหวะนี้ เปิดสวยโอ้โหชงแจมแล้วเก็บไปก่อนนะครับสำหรับหมิงแต่ว่าฮาเตะนี่อาจจะเคี้ยวยากนิดนึงต้องปล่อยเขารอดไปฮะ teamwork teamwork โอ้แต่ว่าสงสารนาคอสจัง mana ไม่มีเลยนะครับ <laughs> ต้องไปที่ buff ฟ้าแล้วล่ะขอบคุณที่มาช่วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ มาดีครับ1-1เราสามารถชนฮาเตะไหวนะเนี่ยครับเราสามารถแบบ skill 1ต่อได้เรื่อยๆแล้วก็ skill 1ของ skin นี้นะครับค่อนข้างเอฟเฟกต์สวยเลยทีเดียวถ้าเทียบกับราคานะคืออาจจะไม่ได้สวยเวอร์นะครับผมแต่ว่ามันแค่400คูปองอ่ะทุกคนได้ความสวยเท่านี้ผม มองว่ามันค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับแต่จังหวะนี้บับบูมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษาไปหาใครดักทางดักทางโอ้โห พยายามจะพลิ้วออกครับผมหูถ้าเราไม่มาปิดเนี่ยอาจจะรอดนะ นะครับโอเคได้มา1ตัวนะเดี๋ยวเรากลับเลนกันต่อนะครับเฮ้ย โบบาลอนมาเปล่าโบบาลอนเพิ่ง3 นาทีเองจะตีป้อมทำไมมานี่เพื่อน นะฮะ ผมว่าได้นะ เน้นฮายาเตะเน้นฮายาเตะโอ้โหโบบาลอนมันต้องใส่แล้วเพื่อนนิดเดียวโอ้โหเสียดายจ้านะครับได้หมิงไหมครับโอ้โหแล้วเสิร์ฟมาจังหวะนี้สวยงามโคตรโคตรครับผมต้องยกความดีความชอบให้ลัมเบอร์ฮะแต่ว่าสำหรับโบบาลอนนี่เรางอนกันนะ ไม่ยอมมาหาเราตั้งแต่แรกนะครับจริงๆ3 นาทีเนี่ยเราควรแบบเดินเกมมากกว่าตีป้อมนะครับผมเพราะว่ายิ่ง patch นี้ด้วยนะมันตีป้อมไม่ค่อยได้นะครับผมอ่ะฟาร์มไปก่อนนะครับอุ้ยใส่ rune Rampage มาตีธรรมดา300 คิที่เข้าประมาณ800โอ้โหแรงนะ แรงขึ้นเกือบ3 เท่าเลยนะครับผมคือ2 เท่ากว่าๆ 2.5 ประมาณนั้นนะครับตรงนี้เราเดินเช็คหญ้าเช็ค creep นิดนึงนะครับผมแต่ว่าขี้เกียจไปไหนอะ เห็นเลนบนเขาบวกกันก็อยากไปนะแต่มันไกลเหลือเกินนะครับผมเอา creep ดีกว่า แล้วก็4 นาทีด้วยแล้วนะครับเผื่อได้ป้อมมาดีครับไหวหมดสดชื่นอะระเบิด ulti เป้าโอ้ย มันพริ้วมันพริ้วนะฮะ จังหวะนี้ผมอยากได้ป้อมอ่ะ แต่ก็ ผมจะเก็บ skill 1ไว้เล่นฮาเตะนะเผื่อเขาแบบทำอะไรแผลงๆแบบอย่างเช่น ulti เข้ามาอะไรเงี้ย <laughs> โอเคนะครับการที่เก็บ skill 1ไว้ก็อาจจะทำให้เราอดได้ป้อมนะครับแต่ไม่เป็นไรขออีก wave หนึ่งโอ้โห wave หนึ่งแต่ว่าตูเลนมาว่ะ ต้องใจเย็นแล้วครับผม อันแน่อันแน่อันแน่ จะอยู่ตรงไหนครับ ตอดไปตอดไปเนี่ย skill 1สวยนะทุกคนนะเป็นเหมือนคลื่นน้ำหรือไม่ก็ภูเขาอะไรสักอย่างนะครับผม ยังไม่ไปอีกนะ สกกัมบอสกกัมบอ เฮ้ยเอ้าคนละตัวกัน <laughs> แต่ว่ายังได้อยู่ครับอุ้ย เจ็บว่ะ ไปลุยกันต่อครับเมื่อสักครู่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับโอ้ยแต่ว่าเตะมันเจ็บดีเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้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 ยเอางั้นเลยเหรอ ไหวเหรอมาเตะเทลมันแรงนะเว้ยต่อให้เวลน้อยกว่าก็ตามนะครับนี่ rune Rampage นะ ไปกันต่อครับแต่ว่าเลือดเรามีอยู่แค่นี้แต่ก็เพิ่งออกจากบ้านมาขี้เกียจกลับครับ <laughs> ขออนุญาตหาเลือดตาม creep ป่านะครับเพราะว่าเราใส่ rune Essence Reaver มา5 เม็ดจะมีดูดเลือดนิดหน่อยนะครับตรงนี้ เขาฉลาดด้วยไงลากมังกรแสงออกไปครับโอเคเรายอมนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะฮะตอนนี้สกอร์ค่อนข้างสูสีนะทีมเราก็ไม่ได้นำอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเขามีคุณไอบิดนี้เราตุยแล้วเนี่ย ยังไงครับเรามี ulti นะ ว้าวว้าว <laughs> ว้าวโชว์คนดูไปหนึ่งทีแต่ว่าหมายถึง skill นะครับ แล้วเพื่อนเก็บฮายาเตะมาสวยครับกลับบ้านแล้วกัน โหตรงกลาง ถ้าอยู่ตรงกลางกันเยอะขนาดนั้นละก็ เราก็ฟาร์มต่อได้นะสิ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครึ่งหลอดครับปาด เอา ภาพอย่างนี้มัน เอาอะไรมารอดวะเนี่ย คนดูครับผมผิดไปแล้ว ให้อภัยผมเถอะนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ผมจะร้องไห้ห้าน้ำตาเอ้ยน้ำตาห้าหยดเหมือนอาอายให้ดูนี่เก็บฟลอเรนติโนมาได้ครับจังหวะนี้แต่ว่าทำไมมันเกิดไฟอะไรขึ้นนะเพื่อนเราตายหมดเลยนะฮะ ฮายาเตะบับบูอย่างนั้นหรอไม่กลัวครับถ้ามาคนเดียวนะฮาเตะเนี่ยต่อให้เขาแบบคุณนายบิดใส่เราถ้าเรามี ulti แล้วก็ประเด็นตอนนี้คือเราไม่มี ulti ไง แต่ก็สู้อยู่ดีไม่งั้นมันจะตีป้อมเราแตกแล้วไปซะชิวๆ เรามันก็ยิงแรงอยู่นะเนี่ยต่อปะล่ะมันฮึกเหิมไงแล้วมันฮึกเหิมจัดๆ กูไม่มี flicker ใจเย็น อย่าปา skill นั้น โอเคเพื่อนสวยลุยกันต่อครับตอนนี้สกอร์เรานำอยู่นิดหน่อยแต่ทำไมแบบว่ารู้สึกเหมือนเกมมันตามแปลกๆนะ creep มันดันถึงหน้าบ้านเราเลยนะฮะเดี๋ยวเราทำหน้าที่ carry สักหน่อยนะครับด้วยการดัน wave นิดนึงนะอาจจะไม่ต้องดันเยอะมากนะครับผมเนี่ยมาเคลียร์หนึ่งแล้วก็ไปนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากดัน wave สูงๆอ่ะอาจจะต้องเป็นพวกเอลซูหรือไฮยาเตะนะครับแต่ว่าตรงนี้น่าเล่นนะถ้าผมตันโดนอ่ะ แล้วมังกรตันด้วยหูยน่าสงสารจัดๆนะครับนายต้องไปทำบุญแล้วนะเนี่ย <laughs> ขอเรียนเชิญไปทำบุญที่วัดหนังนะฮะนี่มันความซวยระดับ 10/10 เลยนะเนี่ย <laughs> โอเคไปลุยกันต่อนะครับแต่ว่าไปไหนดีล่ะ ฝั่งตรงข้ามตาย2เพราะฉะนั้นผมน่าจะดันบนได้อย่างปลอดภัยอยู่นะโอเคโผล่แมป2คนครับได้อยู่ได้อยู่ถ้าใครจะมาก็น่าจะเป็นฮายาเตะนะครับแต่ว่าเราไหวนะเพราะตอนนี้เราแบบ critical โคตรแรงเลยดูดิโอ้โห เวล13ครับของก็ไม่ได้เยอะมากแต่คีแบบ 2,000 กว่านี่ยังไม่ได้กด skill 1แบบซอยยิกๆด้วยนะครับผมโอเค ไหลลื่นครับไหลลื่นครับเกมนี้ยาวไปยาวไปนะฮะเอ้ย
チョコミントよりもあなた。
เฮ้ย กด skill อย่างนี้เลยเหรอเกินไป นะครับ กูอะเกินไปนะครับแหลมเกิน <laughs> เฮ้ยเอาคืนได้อยู่อ่ะ2ตัวจังหวะนี้ ว่าแต่มาลองนึกดูอีกทีแล้วช็อตเมื่อสักครู่นี้อาจจะทำให้เราโดน report ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่เอาละ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับโอ้โหเพื่อนเราตาย3เลยว่ะ <laughs> เกมพลิกนะเนี่ยเอาละกู โอ้ยตรงกลางครับลัมเบอร์โอ้โหรอดไหม แล้วโอ้โห มันทำเพื่อนผมเยอะเกินไปแล้ว โอ้ skill 2เคลียร์ creep ได้อยู่ครับหมาหลอดโดดสวยถอยไหวนะเพื่อนแต่กูต้องไป regen เลือดก่อนนะครับ เขาเก็บได้อยู่ตัวนึงแต่ว่าตายเหมือนกันนะครับผมเอาละ ตอนนี้สกอร์เท่ากันนะครับทั้ง2ทีมแล้วก็ดูเหมือนฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีความฮึกเหิมเป็นอย่างมากนะครับ ใจเย็นใจเย็นโบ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 พี่ชายโอเคครับ ใจเย็นใจเย็น โอ้ยแต่มันเดินมาอย่างนี้มันไม่ไหวคนดูครับเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะภาพมันตัดอะดูไม่ทันเลย <laughs> มาจากไหนวะโอ้โห โอเคครับ ผมขอโทษครับทุกคน ต่อไปนี้ผมจะรอลัมเบอร์หรือไม่ก็ใครสักคนเล่นด้วยกันนะครับ แต่ก็สนุกดีนะครับตอนนี้แบบของเราเริ่มเยอะแล้วไงมันแบบ คันไม้คันมือนะครับอยากจะซอยโอ้โห คี 2,800 แล้วว่ะ คีแรงมากครับผม ไป ค่อยๆเล่นครับฟาร์มไป ตรงนี้ เช็คนิดนึงโอเคครับ ตอนนี้เรามีลัมเบอร์แล้วนะครับเราจะเล่นได้เยอะขึ้นนิดหนึ่งนะครับผมโอ้นาคอสโดนปิดโอ้โหฝั่งตรงข้ามมันชอบปิดกันอย่างเงี้ย 3-4 ตัวนะครับแล้วเรียบร้อย โอเคโอเคโอเคผมว่าไหวผมว่าไหวสตันไปจังหวะนี้ต้องโดนแล้วป่ะต้องโดนครับ ฟอริโนผมมีฟิกว่ะ ไหวนะไหวนะ โอเคครับโอ้โห มันเหลี่ยมจัดเลย นะฮะเอาเพื่อนมาล่อตรงกลางแล้วฮาเตะด้านล่างครับแตกเรียบร้อย หายไป1ทางครับคุณผู้ชมแต่ว่า40 วิก็อสเลเยอร์ผมว่าทีมเราควรจะได้นะ หวังว่าจะเป็นแบบนั้น <laughs> โอเคอุ้ย คิ 4,000 แล้วว่ะทุกคนผมคิ 4,000 จังหวะนี้โดนปะ โอ้โหหนืด เอาวะ ความตึงมันมาเรื่อยๆครับตอนนี้7วินาทีก็สเลเยอร์จะเกิดครับเดี๋ยวจังหวะนี้เราทำ wave กันนิดนึงนะครับผมโอ้โหแต่ว่าฮายาเตะเขาแบบเป๊ะจริงๆว่ะมาทำ wave สวนครับ เคียวตายเกิด ก็สเลเยอร์เกิดครับตอนนี้เป็นไฟ5-5นะฮะ โอ้โห ดูจาก minimap แล้วไม่ค่อยดีเลยครับทรงนี้ ผมยิงเท่าที่พอได้นะโอเคผมว่าไหวผมว่าไหวฮาเตะผมไม่กลัว แต่ผมกลัวไอ้นี่ว่ะ ฟลอเรนติโน่เนี่ยโอเคได้อยู่ ผมว่าลัมเบอร์ต้องกลับบ้านนะครับใครเลือดน้อยต้องกลับบ้านแล้วตอนนี้ โอเค โอเคได้มา3ครับผมทีมเราตายไปแค่คนเดียวเฮ้ย God Slayer มันต้องได้หรอปะ นะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมดักทางด้านป่าเขานิดนึง โอ้โหป่าเขาไม่มาตรงนี้วะ ตอนนี้เพื่อนเราไป regen เลือดนะครับโอเคได้เวลาตี God Slayer เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นเหมือนเขาซ่อนอยู่ตรงหญ้านี้นะครับ ผมว่าใช่วะ stun
ストロベリーフレーバーよりもあなた。
เฮ้ย อ๋อเขาน่าจะกระดึบกระดึบมาแน่นอนเลยทุกคน โอเคไม่เป็นไรครับอย่าใจเสียอย่าใจเสีย reset กันใหม่นะครับถอยก่อน ดัน wave นะครับสูงๆเข้าไว้ แล้วก็ อย่าบวกนอกป้อมนะครับขอแค่นี้นะครับแนวทางการเล่นตอน God Slayer นะครับโอ้โหเรียบร้อยนาคอสกูแตก นอกจากเราจะเสีย God Slayer แล้ว เรายังเสียนาครอสไปอีกด้วย โอเคครับ ใจเย็นตอด ผมต้องเสีย skill หนึ่งเพื่อเคลียร์ creep ว่ะ แต่ว่า เราอาจจะโหเราอาจจะโอเคได้แค่นี้ครับ โอ้ผมว่า wave ต่อไปยังไงก็แตกว่ะป้อมนี้ นาคอส15 วิ บอมแตกเรียบร้อยเฮ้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 ย ขอให้เป็นไฟที่ดียิงมั่วไม่สนตัวไหนโอ้ยิงหมด ฮาเตะ โอเคครับ ได้มา3ได้4ไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อ แต่ว่าตอนนี้ มันม่วงซ้ายขวามันเยอะว่ะนาคอสไปเคลียร์ให้หน่อยได้ป่ะมันม่วงซ้ายขวาเดี๋ยวเราดันกลางเอง มันม่วงเพื่อน นาคอส มันม่วงนาคอส โอเค กูว่ากูต้องไปเองนะครับ ป้อมแตก
ป้อมในของเราถูกโจมตี บ้านของเรากำลังถูกโจมตีป้อมฝ่ายเราแตก super creep จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
ใจเย็นครับใจเย็น อย่าหัวร้อน อย่าเล่นกันต่อ ทุกอย่างมันต้องดำเนินต่อไป The show must go on you know โอเคครับตอนนี้เราเคลียร์มันม่วงสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้น เราก็เล่นสูงไม่ค่อยได้อยู่ดีเรารอเขาแหลมแล้วกัน เออ สองตัว สวย เออ มาดิวะฟอร์เรน โอเคครับตอนนี้ wave ซ้ายโอเค wave ขวาไม่โอเค <laughs> เฮ้ยนาคอส มัน basic มากๆเลยนะเนี่ยนาคอส wave ขวามันไม่โอเคเพื่อนนายจะให้เทลอย่างเราไปทำ wave จริงๆหรอ ผมวัดใจเลยอะ ถ้านาคอสไม่ไปก็แพ้ กูก็ไม่ไปเหมือนกันกูอีโก้ด้วยอะ เฮ้ยแม่งไม่ไปจริงว่ะ ไอ้เชี่ยแม่งไม่ไปจริงว่ะ โอเค กูไปเองก็ได้วะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ย สวยครับเพื่อนเกิดทันหรือว่านาคอสเขาคำนวณไปแล้วเพื่อนจะเกิดทันเชี่ยแม่ง อัจฉริยะนี่หว่าไอ้สัตว์ ผมพลาดเองผมผิดเองครับ ผมขอโทษ เหมือนกูจะโยนเนี่ย กูจะโยนนะช็อตเนี้ย ยูโนเคียว ยูโนเคียวโนหนึ่ง โอเค ได้เสียเพื่อนมาซ้อนทันจังหวะนี้ กราบขอบพระคุณทุกคนนะครับ Nice assist เอาไงต่อดี คลิปกลางกำลังโผล่มานาคอสตีก็อสเลเยอร์ คลิปตรงกลางใช้เวลาเดินทางถึงตรงนี้ประมาณ20วิจะมีเวลาประมาณ10วิในการตีป้อมนะครับ ผมว่าจบได้วะ ผมตีป้อมอะ โอเคหรอมหรอม นี่ประมาณ10วิตามที่คำนวณไว้ครับ และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่เทวนา skin แค่400 คูปองแต่ได้เอฟเฟกต์แอนิเมชันล็อบบี้สวยงามขนาดนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ผมว่าคุ้มนะใครที่เป็น main เทวนาสแล้วแบบยังไม่มี skin สวยๆใช้นะครับผมแนะนำเป็น skin นี้แต่สำหรับใครที่มี skin ขั้นสูงอยู่แล้วพวกอนิเมะอะไรอย่างงี้นะครับอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับผมก็สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ